คุณเอกคะ การทำตาสองชั้นด้วย Laser อะค่ะ มันดีไหมคะ เห็นฮิตมากเลย
ฮิตมากเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าถ้าทำตาสองชั้นแบบ Laser อ่ะมันจะไม่เกิดแผลแล้วก็แบบบางอะไรเงี้ยอ่ะขอบอกไม่แนะนำให้ Laser ตาสองชั้นเพราะเป็นการตามตาสองชั้นเทียมมันไม่ได้มีการผ่าตัดมันไม่มันไม่ได้แก้ปัญหาเธอมันไม่ได้ปรับกล้ามเนื้อเธอไม่ได้เห็นลูกตาเพิ่มขึ้นเธอไม่สามารถเอาไขมันเปลือกตาออกได้เธอไม่สามารถเอาหนังออกได้โอ้โหฉันดูเก็บกดเนาะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการทำศัลยกรรมก็คือทำศัลยกรรมถ้าจะไม่ทำก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปหาสิ่งอื่นทำทดแทนเพราะนอกจากจะเสียเงินฟรีเจ็บตัวฟรีบางทีผลมันอาจจะแบบ convert แบบแย่ลงอะไรเงี้ย ทีนี้การทำ Laser ตาสองชั้นคืออะไร คือการ Laser ตาสองชั้นที่เป็นการผ่าตัดแบบมินิมอล คือ Laser เนี่ยเอาตัดผิวหนังส่วนเกินตามเอ่อหรือว่าสร้างรอยพับ ชั้นตา แทนการใช้มีดกระบวนการเหล่านี้ก็คือจะเน้นความแม่นยำลดการเสียเลือดพักฟื้นได้ทันทีคิดว่าชั้นตามันจะบาง แล้วก็คิดว่ามันจะไม่บวมหลังผ่าตัดอืมตามนั้นแหละ ทีนี้ถ้าทำทำยังไง Laser ตาสองชั้นก็คือหนึ่งก็คือหมอก็จะวาดรูปก่อนวาดแผนตาม รอยตาสองชั้นที่จะทำใหม่แล้วก็ใช้ Laser ในการตัด Laser ก็จะถูกใช้ในการตัดเปิดผิวหนังบริเวณเปลือกตา แล้วก็กำจัดไขมันส่วนเกินแล้วก็ผิวหนังหย่อนคล้อยได้นิดหน่อย แล้วก็สร้างรอยพับตาชั้นใหม่ แล้วก็ใช้วิธีเย็บแบบถาวรหรือว่าไม่ถาวรขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เลือก ทีเนี้ยข้อดีก็คือลดอาการบวมช้ำฟกช้ำก็จะไม่ได้บวมช้ำเหมือนปกติ แทบจะไม่ต้องพักฟื้นเลยน้อย แล้วก็มีความแม่นยำแล้วก็รอยแผลเล็ก แล้วก็เอ่อเรียบ ทีนี้ทำไมถึงบอกว่าไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าหนึ่งมันไม่ได้เหมาะกับทุกกรณี ถ้าปัญหาเออมีผิวหนังหรือว่ามีไขมันหย่อนคล้อยมากก็ต้องเป็นตัดแบบดั้งเดิม ต้องใช้ความเชี่ยวชาญของแพทย์สูง ก็คือต้องอาศัยแพทย์ที่มีแบบประสบการณ์สูง แล้วก็หลีกเลี่ยงผลข้างเคียง การทำ Laser ตาสองชั้นเนี่ยแม้จะเป็นทางเลือกเลือกใหม่ที่ลดเอ่อความบวมความช้ำแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่า แต่ในแง่ของการสร้างชั้นตาถาวรแล้วก็ประสิทธิภาพแล้วก็ความคงทนอ่ะไม่เท่ากับการทำตาแบบกรีดหรือว่าเย็บจุด จริงๆ เย็บจุดอ่ะขนาดไม่ค่อยถาวรก็ยังดีกว่า Laser นะทุกคน ดังนั้นถ้าใครอยากจะทำ Laser ตาสองชั้นก็คือควรรู้ก่อนว่าหนึ่งชั้นตาเนี่ยอาจจะหลุดหรือว่าจางหายได้ ก็คือเป็นเพราะว่าเป็นการสร้างชั้นตาเทียมไม่ได้ตัดเนื้อเยื่อหรือว่าเป็นการเย็บแบบถาวรชั้นตาก็จะคลายตัวได้เมื่อวันเวลาผ่านไปสองก็คือไม่เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาไขมันเปลือกตาเยอะมากหรือว่าชั้นตาหย่อนคล้อยเพราะว่าถ้ามีไขมันหรือชั้นตาหย่อนคล้อยเนี่ยการทำ Laser ก็ไม่สามารถกำจัดปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจจะเอาออกได้นิดหน่อยเท่านั้น แล้วก็ต้องการซ่อมแซมก็คือเป็นตางานแก้ตางานแก้ก็คือตางานแก้ทั้งหลายทั้งมวล ถ้าเป็นตางานแก้ลืมเรื่องการทำ Laser ตาสองชั้นไปได้เลยจ้ะสรุปก็คือไม่แนะนำให้ทำ Laser ตาสองชั้นเนื่องจากเป็นการทำตาสองชั้นเทียมที่ไม่มีการผ่าตัดเข้าไปแก้ไขปัญหาจริงๆ เพียงแต่แค่สร้างชั้นตาหรือว่ารอยพับเฉยๆนั่นก็คือ ถ้าต้องการผลลัพธ์ที่ถาวรแล้วก็ชัดเจนกรุณาทำตาแบบกรีดหรือว่าแบบเย็บจุดจ้ะ